เลยตัวแทนของประเทศไทย น้องเควินนั่นเอง สวัสดีค่ะออสเตรเลีย
สวัสดีครับ
too โอเค เควิน say hello ไทยก่อนวันนี้
สวัสดีครับเอ่อแฟนๆชาวไทยทุกคนครับ
อ่าออสเตรเลีย
Hello, it's a pleasure to be here.
No สวั no สวัสดีครับ like
สวัสดี ครับ
ah there you go.
โอเค introduce your name your name introduce your name.
Tim, Tim Gamlin from Australia.
ทีม ทีมทีมออสเตรเลียอ่ะเป็นไงบ้างวันนี้นะฮะวันแรกของการทำกิจกรรมเจอเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงฮะแต่ละคนเขาทำดีไหม
ก็โอเคก็พอโอเคพอสมควรแต่ซ้อมกันเจ็ดชั่วโมงครับซ้อมเดินเดินเดิน
อ๋อ
opening เดินแบบเจ็ดชั่วโมงครับเพราะว่า
อ๋อ
Manhunt ใครก็จะรู้เนอะว่ามันเป็นเอ่อเวทีประกวดของนายแบบ
อ่า
เขาต้องฝึกเดินแบบเยอะมากแล้วก็ฝึก
ค่ะ
blocking opening แล้วก็มีสามสิบเจ็ดคนมันก็จะนานหน่อยเนาะ
อ่า
แล้วก็
อ่าค่ะ
จะมีหลายกลุ่มก็เลยแต่ละกลุ่มมันไม่เดินไม่เหมือนกัน
อ่า
blocking ไม่เหมือนกันมันก็ต้องจำให้ได้
ค่ะได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆยากไหมฮะทั้งสามสิบกว่าคน
ไม่ยากครับแต่ละคนก็สนุกเฮฮาเงินกระจายเนี่ยคือมันถ้าถามว่ายากไหมไม่ยากแต่มันจะยากตรงที่ทุกคนเฮฮากันสนุกสนาน
อืม ค่ะ อ่า
ไม่ <laughs> ไม่ไม่แบบ
ไม่ไม่กลัวไม่ไม่ตื่นเต้นไม่อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนแบบว่าเป็นเพื่อนกัน
ไม่ตื่นเต้นแต่ไม่ไม่กังวลอะไรเดินไปเลย
อืม โอเคอ่ะแล้วออสเตรเลียว่าอ่ะลองถามเป็นชอบอะไรที่สุด อาหาร
Okay, what do you what do you like so far about like this whole uh, confinement orientation?
It's been it's been amazing to meet everyone. It's been a real pleasure to um, meet people from all around the world you wouldn't normally meet. That's been very cool. And uh, yeah, it's been really nice to just kind of learn and, and share other people's cultures a little bit as, as we come through.
First time first time in Thailand too, right?
Absolutely first time in Thailand.
เป็น
You like Thai food?
นี่นี่นี่
Um,
อ่ามาเลย Thai food Thai food มาเลยค่ะ
there's
คุณผู้ชมหานี่
there's some Thai food.
<laughs>
เลยเขาชอบอาหารไทยมากค่ะเป็นการ
Uh,
อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
present นะคะอ่าแล้ว
very very spicy, very spicy.
เขาจะกินให้ดูนะคะคุณนี่คือต้มยำนะคะ
ต้มยำปลา
ต้มยำปลา
Very spicy.
โอเค
I don't do well with spice.
โอเค
So small amount.
ว้าก็ชื่นชอบอาหารไทยมากเลยนะฮะต้องบอกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งในการนำเสนอในเรื่องของอาหารไทยคุณผู้ชมอ่ะไปสัมภาษณ์ความรู้สึก about your feeling spicy.
I, I like it.
Let me take that.
I like it. It's very spicy. It hurts more than I thought it would.
เออ
Um, but it tastes very nice.
yeah
But every time I taste it, it hurts a little more. So still learning how to deal with that one.
ได้เลย อ่ะ
And get there.
ยี่หกนี้นะคะ ให้ติดตามเอาวันพรุ่งนี้ก่อนรอบ swim อ่า swimming เขาเรียกอะไรนะอ่ะรถชุด
เป็นเอ่อถ่ายถ่าย
ชุดในชุดของ sportswear วันพรุ่งนี้อยากให้เนี่ยทางรายการ
ใช่ครับ
The SaM แล้วก็แฟนคลับเนี่ยติดตามการไลฟ์สดวันพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้มีไลฟ์สดเหรอครับ
อ่าของของเพจของเราเอง
อ๋อโอเคโอเคก็คือวันพรุ่งนี้เพิ่งรู้เนี่ยว่ามีมีไลฟ์สดแต่สำหรับวันพรุ่งนี้มีถ่ายแบบของสปอนเซอร์ทั้งสามชุดนะครับของบอกได้ไหมว่าสปอนเซอร์อะไรของมัสโคโลฮนุมานและน้องฉัตรนะครับ
อ่าใช่ อ่า ค่ะ ได้เลยบอกได้เลย ว้าว สุดยอดเลย
อ่าถ้าเป็นมัสโคโลก็อาจจะอาจจะถ่ายไม่ถอดเสื้อนะแต่ถ้าเป็นหนุมาน
อืม ก็มีถอดนิดนึงดูเซ็กซี่นิดนึง
ก็ต้องถอด อ่าต้องถอดอยู่แล้วครับแล้วก็น้องฉัตรก็เป็นเครื่องสำอาง
ค่ะ
สำหรับทั้งชายทั้งหญิงในการประกวดนางงามและชายงามครับผม
ได้เลย
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะทำกิจกรรมกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายโมงครับ
ได้เลยอะอยากให้ออสเตรเลียขอบคุณกิจกรรม Say thank you for the Manhunt team for the uh, Manhunt contest เนี่ย
Mm. Yeah, I thank you to everyone that's been able to put this together. Like, it's been amazing to take take part of um, so far, and keen for the rest of the week, I think. Yeah.
เดี๋ยวจะมีซับเลยให้ผมแปลไหม
อ๋อไม่ต้องหรอกคุณภาคได้ขอบคุณทั้งสองท่านนะ ขอประสบความสำเร็จขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.